อ่าวันนี้เรามาปั่นจักรยานกันนะครับพี่ไม้ซึ่งพี่ไม้ไม่ได้มาด้วยนะครับน้อง Jin ก็จะมาปั่นจักรยานทุกอาทิตย์เลย อ่า Jin บอกพี่ไม้หน่อยแล้วว่าไงบ้างเร็ว
สนุกมา
โอเคบอกยายบอกยายด้วยเร็วว่ายังไงบ้างนะครับผมบอกยายหน่อยเร็ว
ก สนุกมาก
โอเค
มาก
ก็พี่ไม้อย่ามัวแต่เล่นเกมนะพี่ไม้นะพี่ไม้มาปั่นจักรยานกับน้อง Jin นะครับบ๊ายบาย วู้วู้ let's go พี่ไม้เราคือแกะสองตัวในพี่ไม้นะแกะสองตัวตัวนี้มันมามีขาสีดำพี่ไม้ดูดิมันกำลังทำอะไรพี่ไม้เห็นไหมเนี่ยโอ้ดูสิพี่ไม้ดูดิพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้มันมากำลังหาแล้วโอ้พี่ไม้จับมันได้พี่ไม้เนี่ยโอ้โห มันมาเอามาจากกลองนะพี่ไม้ มันกำลังจะขับพ่อนะพี่ไม้นะโอ้โหดูพี่ไม้ดูมันกินพี่ไม้ โอ้โหพี่ไม้พี่ไม้ดูกำลังไปพี่ไม้ดูดิโอ้โหพี่ไม้ดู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  มาดูดูพี่ไม้พี่ไม้จับมันได้พี่ไม้พี่ไม้ดูพี่ไม้ดู จริงพี่ไม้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 
แต่จริงๆไม่
พี่ไม้ พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ โอเคโอ้โหมันจะออกมาตามแรงของเราเนอะเฟิร์นหน่อยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ไม้ดูสิโอ้โหเหนื่อย
เดี๋ยวถ้าแกลองปั่นดูไหม ถ้าแกลองปั่นดูถ้าแกลองปั่นดู
อ่าพี่ไม้ดาน Jin กำลังปีนขึ้น ซึ่งมันเป็นด่านที่ทดสอบสมรรถนะ
เป็นการปีนที่ง่ายเหลือเกินนะ
Jin ปีนขึ้นมานะพี่ไม้นะข้างล่างมันจะเป็นที่เราสามารถเดินมาได้พี่ไม้
ง่ายเหมือนกัน
โอ้โหพี่ไม้ดูสิ
ไม่ง่ายบน
สามารถดึงเชือกขึ้นมาได้นะพี่ไม้
ที่
เชือกเนี่ยไปดึงพี่ไม้พี่ไม้
ที่ลงยังได้